สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมาแต่ง logo เล่นๆนะครับ พอดี draft ไว้แล้วประมาณนี้นะครับ อ่า มิดไมนะ มิดไมประมาณว่าแบบ logo แบบแก๊งอะไรล่ะ แก๊งแข่งรถอะไรประมาณนี้ผมผมคิดขึ้นมา เอ็ม เอ็ม นะ ย่อมาจากมิดไมนะครับ M I D M I L E นะ โอเคนะครับผมมีพื้นหลังนะพื้นหลังก็เป็นสีดำแบบนี้เนาะ โอเค ทีนี้ก็ลากมาไอ้ที่เราออกแบบลากมา แล้วก็ อันนี้แค่ draft คร่าวๆนะครับ ไม่ใช่แบบ draft จริงจังอะไรนะหน้าตาก็จะประมาณนี้ Ctrl I นะครับ จากขาวเป็นดำ จากดำเป็นขาว Ctrl I นะ โอเค มันจะได้เห็นชัดๆนะครับ ไม่ใช่คนอื่นแล้ว <laughs> ให้ตัวเองเห็นนะครับผม โอเค ก็ประมาณประมาณนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวนะครับ ขอเคลียร์ layer ก่อน layer มันเยอะ อ่ะ โอเค ทีนี้ผมจะเลือกที่ เดี๋ยวนะ Polygon Custom อ่า Polygon ทู นะครับ ถ้าคุณเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้คือจำนวนแฉกนะ ถ้าสามแฉกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม อันนี้สามแฉกนะ สมมุติว่าผมทำห้าแฉกล่ะ นี่คือห้าแฉกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าแปดล่ะ ก็จะเป็นแปดแฉกแบบนี้นะครับผม โอเค ของผมทำกี่แฉก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแฉก อ๋อ หกแฉก อ่า ได้ logo อย่างตั้งใจไว้ โอเค ประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตทำใหญ่ๆไว้ก่อน ใหญ่ไว้ก่อนไม่ผิดนะครับ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำให้มันเป็น layer ปกติ อันนี้มันเป็น layer ของ อ่า ใช้คำว่าอะไร เป็น layer ของเส้นนะ เราจะทำให้เป็น layer ปกติ คลิกขวาครับผม Rasterize Layer นี่ ให้มันเป็น layer ปกติ โอเค ทีนี้เราก็จะทำให้มันเป็นขอบใช่ไหม กด Alternate แล้วก็จับคลิกซ้ายลากมา คุณก็จะได้สองอันแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนมันถึงจะได้เห็นชัดนะ ก็ไม่เชิงมาสอนนะครับ คลิปนี้ผมทำไปเรื่อย ผมก็อธิบายไปเรื่อยนะ Ctrl T ย่อลงมา นี่ฮะคุณผู้ชม สีเหลืองเราจะเอาขอบสีเหลืองตรงนี้นะ โอเค เสร็จแล้วเลือกเส้น selection magic bar ไปนะครับ แล้วก็ลบ layer ตัวเทาออกนะฮะ โอเค หลังจากนั้นเราจะมาลบ layer สีเหลืองตรงกลางนะครับ เลือก ยางลบเป็นพัน เป็นขอบชัดนะ ขนาดก็แล้วแต่เลยนะ ขนาดถ้าจะลดบอใบไม้นะครับ ถ้าจะเพิ่มลอลิงนะ ในในแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ประมาณนี้ ถ้าจะเอาเส้น selection ออก Ctrl D อ่า ประมาณนี้ ปึ๊บ มิดไม แล้วก็ผมจะทำตัว M นะครับ ตัว M ตรงนี้ก็จะเขียนว่ามิดไมใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวผมร่างแบบตัว M คร่าวๆไว้ก่อนแล้วแล้วกันนะครับ ตัว M ของผมก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ คือการออกแบบอ่ะมันมันมันไม่มีสูตรสูตรตายตัวนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะปึ๊บ M M อ่าโอโอเค คืออันนี้ อันนี้คือออกแบบแล้วแต่เราเลยนะ นะครับ ถ้าไม่ดีผมก็ทำใหม่แค่นั้นเองนะ สีแดงสาดลงไปก่อนนะครับ แล้วเราดูว่าเป็นอย่างไร อันนี้ร่างแบบคร่าวๆก่อนตัว M ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ลองลองลาก selection ดีๆดู ตัว M ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าไม่มีผิดมีถูกนะครับ แค่ถูกใจเราคือจบนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ถูกใจคนทำคือจบนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่ อ่า อ่า โอเค ตัว M ประมาณนี้ เป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ อ่า M โอเค นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะมาปรับสี ปรับสีทั้งหมดให้มันเป็นสีทองทอง มัน มันถึงมันจะแบบดูพลาว ดูมีคุณค่าขึ้นอะไรประมาณนี้ ผมตั้งใจแบบนั้น ทีนี้ผมจะทำตัว M ตัวนี้เป็นสองตัวนะครับ ด้วยการกด Alternate แล้วกดซ้ายลากมา เราก็จะได้สอง layer Ctrl T ครับ เสร็จแล้วเราจะกลับด้านมันด้วยกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็กลับด้านไปเลยแบบนี้ ง่ายไหมฮะ นี่ เอ็ม เอ็ม มิดใหม่ เรียบร้อยสองข้าง โอเค หลังจากนั้น อ่า โอเค ผมจะทำให้ layer สองตัวนี้มัน ผสานกันนะครับ กด Shift ค้างไว้ ที่ layer style เอ้ย ที่ตรง layer นะครับ เลือกสองตัวกด Shift ค้างไว้แบบนี้นะฮะ มันก็จะเป็นเทาๆแบบนี้สองตัวใช่ไหมฮะ แล้วคุณก็กด Ctrl E มันก็จะรวมกันเหลืออันเดียวเห็นไหม อันนี้มันรวมกันเหลืออันเดียวแล้วนะครับ เนี่ย <coughs> โอเค นี่ฮะ ไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วทีนี้ โอเค หลังจากนั้นผมจะพิมพ์มิดไมค์ตัวนี้ มิด มิดไมค์ เดี๋ยวนะ มิดไมค์ M M I D M I L E ถูกต้องไหมอะ มิดไมค์ ไมค์เขียนยังไงวะ M I L D มิด ไมค์ อ่า จริงๆ มัน มันเล่น มันเล่น มันเล่นคำ มันเล่นคำได้เนาะ มันไม่ต้องตรงกับไวยากรณ์ก็ได้ นะครับ อ่า ผมเอาตัวนี้แล้วกัน มิดไมค์ตัวนี้ อ่า <coughs> เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีดู เดี๋ยวให้มัน ลองตัดกันดู โอเค ให้ ให้เรารู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเค มิดไมค์ ปึ๊บปึ๊บ แล้วผมก็จะลบ M ตัวยาวๆที่ตัว M ออกนะครับ อ่า เราก็เลือก layer ตัว M ทำกรอบ selection ขึ้นมานะครับ เลือก selection เลือกตัวนี้นะ เนี่ยฮะ สี ไอ ไอตัวกรอบสี่เหลี่ยม แล้วเราก็ลาก เราจะลบไอ้ด้านหลังเนี่ยฮะ สี สีชมพูด้านหลัง อ่า เครื่องมือลบก็ลบไปแบบนี้ มิดใหม่ เออ โอเค อ่า มีอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีแล้ว อ่ะ งั้นโอเค เอ็ม เอ็ม มิดใหม่นะครับ อ่าผมอยากมีคอนเซปต์ไว้รถกูแรงรถกูแพง <laughs> อ่าค่อยๆใส่ทีหลังแล้วกันนะครับ ทีนี้ปิดตา ปิดตา อ่าปิดตา background ออกนะครับผม แล้วก็ Control Control Shift E รวม layer ทั้งหมด Control Shift E นะครับ อ่าโอเค เราจะได้มิดไมแบบนี้ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้ว double click ครับผม Color Overlay ฮะ เอ้ย Gradient Overlay เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเดียวกันแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะเลือกแบบว่าให้มันเป็นทองทองหน่อยแบบนี้แบบนี้ อ่า ให้มันเป็นทองทองหน่อยอือสวยนะ เห็นไหมคุณผู้ชมสวยนะปึ๊บ อ่าโอเค เอาแบบนี้ ปรับ angle ได้นะครับ angle คืออะไร angle คือตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะ อ่าส่วนว่าถ้ายังไม่พอใจเราอาจจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีสีขาวๆตัดมาอีกประมาณนี้เนาะให้มันเหมือนเป็นทองนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ผมไม่เอาดีกว่า ผมเอาแบบเดิมนี่ เอ็ม เอ็ม มิดใหม่เสร็จแล้ว เราก็จะทำให้มันมีมิติขึ้นด้วย Bevel Emboss ตัวนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปนะ แล้วก็ลองปรับดูนะฮะอันนี้อันนี้ฟรีสไตล์แล้วแต่เลย ว่าจะทำมันยังไง ลองปรับดูฮะเนี่ยพวกนี้ปรับดูปรับเล่น คลิกให้หมดนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวใดๆทั้งสิ้นอ่าเออโอเค สวยดี สวยอยู่ สวยอยู่นะไซส์นะครับโอ้อันนี้เป็นเป็นทองเลยคุณผู้ชมดูเป็นทองเลยฮะเอออันนี้ก็สวยนะฮ่าฮ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าสกรีนนะครับ angle หมุนได้ปรับได้ อะไรประมาณนี้ ผมเอานิดเดียวแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาเราก็จะทำ inner shadow ลองดูนะครับ inner shadow นี่ inner shadow ลองปรับ angle ดู คือผมบอกตั้งแต่แรกแล้วมันมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ อืม ถ้าพอใจของพอใจเราก็คือโอเคแล้วนะ อ่า แล้วถ้าเราปรับเป็นสีอื่นแล้วมันจะสวยไหม เราก็ลองดูครับ เฮ้ย อันนี้ก็สวยว่ะ เอ้ย สีนี้สวยเว้ย นี่ฮะ เออ มิดไมค์นี่ก็สวย นี่ อันนี้ก็สวย ผมเอาอันนี้ดีกว่าเว้ย สวยดี แล้วแต่การเล่นสีเล่นแสงของคุณผู้ชมนะครับ ไม่เอาดีกว่า เอา เอาทองแหละดีแล้วนะฮะ เออ นี่นี่นี่อ่ะ โอเค สวยแล้วนะ อ่า Inner Shadow เอาสีใหม่ดีกว่า โอเค ประมาณนี้นะครับ มิดใหม่ อันนี้เห็นไหม จากแค่ดับนะครับ ดับใน ในมือถือนะ เอ้ย ไม่ใช่ในมือถือนะครับ อัดดับในกระดาษ เอ สี่ นะเนี่ย แล้วเราก็เอามาดับต่อนะครับ เนี่ย V V Emboss ใส่ดีไหมวะ ผมก็ยังสองจิตสองใจอยู่นะว่าผมจะใส่ดีหรือเปล่า จริงแบบนี้มันก็สวยแล้วนะ อ่า ใส่นิดหน่อยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ <laughs> มิดใหม่ นี่ ผมอยากให้มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นเดี๋ยวนะ สโต๊กดีไหม ใส่ขอบ ใส่ขอบเป็น เอ่อ แกเดียน อ่า ลองดู ลองดู ใส่ขอบแกเดียนดู อ่า อันนี้ใส่ขอบเป็นธรรมดาดีกว่าเว้ย เป็น color ธรรมดาก่อนนะ แล้วก็ขอบที่สองจะเป็น gradient ลองดูครับ อย่างที่ผมบอกนะ มันไม่ มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ คุณผู้ชม แล้วแต่เลย นี่ เฮ้ย สวย สวยสวย ปึ๊บ โอเค นี่ ปึ๊บ Inner Shadow ถ้าเป็นแบบอื่นล่ะ อันนี้ผมก็ปรับไปเรื่อยนะ คุณผู้ชมอย่าซีเรียสนะ ผมทำไปเรื่อยนะผม ของแบบนี้มันต้องลองนะครับ ลองไปเรื่อยๆนะ จนกว่าที่เราจะพอใจนะครับ คือมันไม่อ่าอย่างที่บอกไม่ไม่มีสูตรตายตัวใดๆในการทำ Photoshop นะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบให้มันวาวด้วยการใส่ flare เข้าไปนะครับผม F A R E หรือเปล่าวะ flare F L อ่านี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า flare F L A R E เออ flare ฟรี ผมใช้คำว่า flare ฟรีแล้วกัน <coughs> อ่ะ ลองดูตัวนี้นะครับ กดคลิกขวา Save Image ครับผม คุณผู้ชม อ่า เอาไว้ที่ Desktop ไปเลย ง่ายดีนะครับ คลิกขวา Save Image as อ่า Desktop ไปเลยง่ายดี เสร็จแล้วเราก็จะลากมาใส่ ตัวนี้หนึ่งใช่ไหมปึ๊บนะครับ เลือกเป็นสกรีนนะครับ เรียบร้อย แสง flare ได้แล้ว นี่ เห็นไหม ง่ายๆ ฟึบนะครับ เสร็จแล้วอาจจะใช้ยางลบขอบฟุ้งลบด้านขอบ เพราะว่าขอบมัน อันนี้คลิกโอเคไปเลยนะครับ ถึงจะลบใน layer นี้ได้นะครับ อาจจะต้องมีการลบนิดนึง Alternate ลากมา วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ฟึบนะครับ อ่า เอ็ม เอ็ม ทีนี้ผมจะทำให้ เอ็ม เอ็ม ใส่ Outer Glow เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ขอบฟุ้ง ขอบฟุ้งเห็นไหมคุณผู้ชมสังเกตขอบฟุ้งปุ๊บขึ้นมาเห็นไหมอ่ามันก็จะฟุ้งๆหน่อยแบบนี้นะครับ สีเหลืองเหลืองเหลืองตัวนี้ดี เออ เรียบร้อยครับ เอ็ม เอ็ม โอเค เดี๋ยวใส่ ถ้าใส่ตัวนี้ผมจะใส่ใหญ่ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว control เดี๋ยวนะ โหมด ซี เอ็ม วาย เค อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ผมไปกดโหมดผิดนะดิ จริงๆต้อง อาร์ จี บี อ่ะ ไม่เป็นไร มัน มัน drop คุณภาพลงนิดนึงนะครับ เราเกะ เรา มันพอดีมัน มัน มันใกล้กันอ่ะ ปุ่มกดใกล้กัน <laughs> ไม่เป็นไรครับ อ่ะ เข้ามาเหมือนเดิม แอบเสียงนิดนึงไม่เป็นไร สกรีนเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ Control T อ่า เราเอาแค่ขอบมันนะครับคุณผู้ชม เนี่ย ผมอยากได้แค่ขอบมันนิดนึง แค่นั้นเอง เดี๋ยวนะ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม เรียบร้อยครับ มิดใหม่ e-sport อ่ะ รวม layer ทุกอย่าง Control Shift E ปึ๊บ Control แล้วก็ผมจะ Copy ออกมา หนึ่ง layer แล้วผมก็เลือก normal เป็น multiply นะครับ ให้มันมีความชัดเจน ในสีของมันนะครับ ให้มันมีความอิ่มของสีนั่นเองนะนี่ฮะ อันนี้สีธรรมดา อันนี้ให้มันอิ่มขึ้นนะครับ มิดใหม่ จริงๆผมจะพิมพ์แบบนี้นะครับ M I D M I L E มิดไมใส่ภาษาไทยเดี๋ยวนะปึ๊บพัทยาดีไหมศรีราชาอ่าเดี๋ยวนะ รถกูแรง รถกูแพง นี่ฮะจริงๆอยากพิมพ์แบบนี้แล้วก็เอาใส่ที่ไหนสักที่หนึ่งประมาณนี้ <laughs> ตั้งใจแต่แรกแต่ว่าไม่เอาดีกว่านี่ฮะ เอาแค่ประมาณนี้ แต่ไม่เป็นไรทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับปิดไป อ่ะโอเค ถือว่าเสร็จแล้วกันนะครับ โลโก้ Mid My e-sport อันนี้คือดับเอง ดับเองลองทำเองนะครับ ผลสุดท้ายก็ได้มาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมจากในกระดาษ เอ สี่ นะที่ผมที่ผมดับไปเมื่อกี้เนาะตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ลองไปทำกันดูนะ ท่านใดไม่ทันอขออภัยด้วยนะครับ ผมบางบางบางเครื่องมืออาจจะอาจจะไม่ได้พูดนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าไม่ทันนาทีที่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมมาตอบเนาะโอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ